บ้านหลังนี้นี่ มันเป็นบ้านพักตากอากาศหรืออะไรเนี่ย
นะ
ไม่รู้พี่ถามเธอ
โซเอาไม่รู้เหมือนกัน
ฮะมันโดดเดี่ยวเดียวดายนะเนี่ย
หนูก็ไม่เคยเห็นมีใครอยู่สักที
<laughs> จริงป่ะ
สงสัยก็เฮิร์ตตัด
เป็นอะไรเนาะแต่ก็มีรถมาจอดอยู่นะเนี่ย เรามาเดากันซิว่าเป็นอะไร
นี่นะถามลุงคนเนี้ยลุง
ถามดิ
บ้านลุงนี่แน่เลยเนี่ยลุงที่กำลังลงไปเนี่ย
<laughs> ถามกล้าถามเขาปะล่ะ
ไม่กล้า
เราสงสัยอ่ะ
พี่หนูมาทีไรนะเขาไม่เคยตกแต่งอะไรสักอย่างเขาปล่อยอย่างเงี้ย
เหรอ เดี๋ยวนะมันอยู่ริมแม่น้ำด้วยนะตัวเอง
จ้า
มาหาคำตอบกันที่ว่าอะไร
หนูว่าคงจะเป็นบ้านลุงแกเนี่ยแล้วลุงอ่ะเขาเป็นคนไม่ค่อยอะไรดูดิ เขาไม่เคยแต่งบ้านเขาเลยนะพี่ดูดิไม่เคยตกแต่งอะไรสักอย่าง
นี่ มีคนอยู่นะไม่ใช่บ้านร้างนะ
ก็ลุงที่ออกจากรถที่ไว้ให้
เออแกเดินไปนู่นแล้วพี่เห็น เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำโดเนาด้วยนะ
ใช่ไหม
เนี่ยสวยนะตัวเอง
เนี่ย ลุงอยากมีเมียไทยไหมเดี๋ยวติดต่อให้
<laughs> อย่าไปยุ่งกับชีวิตเขาเลยเธอ
ไปยุ่งกับชีวิตลุงแกดูเหมือนรักสันโดษเลยนะพี่ดูดิ
ไม่ใช่คือมาทีไรก็เจอแกใช่ไหม
ใช่ แล้วเขาไม่เคยตกแต่งอะไรสักอย่างดูบ้านเขา
อ่า
อยู่ยังไงก็เหมือนเดิม
มันก็ดูทรงดีอยู่นะตัวเอง
ทรงดีอยู่แต่ดูเขาไม่แต่งอะไรเลยอะ
ก็คนเดียวอะนะอยู่ ชีวิตที่นี่อะนะจะเอาอะไรมากมาย
เนาะ
ดูดิตัวเองมาดู
แต่เขาก็มี Hütte มีอะไรเห็นไหมเขาใช้ฟืนอะไรเงี้ยให้ซุ่งจ้ะเนี่ยเขาก็จะเก็บฟืน
อ๋อ อ๋อข้างล่าง
เพราะว่าหนูมาบ่อยหนูจะสังเกตแกตลอดแกเป็นคนแบบ ไม่ค่อยอะไรอ่ะ
ไม่ ทักไหมเคยทักไหม
แกไม่ทักหรอก
เนี่ยดูเดี๋ยวมองไปตรงนู้นเขาคนเดินกันเยอะนะ ตัวเองมีจักรยานหรือเปล่า
แต่ตลอดแนวเลยนะของเขาเนี่ยตลอดแนวเลยนะ
แกก็ทำงานเลยนะมาถึง
แต่บางทีเขาก็จะมีคนมานั่งดื่มสังสรรค์นะเขาก็จะมีเพื่อนเขามา
อ๋อแสดงว่าแกปลดเกษียณแล้วล่ะตัวเอง
หนูก็ว่างั้นแหละ ดูดิไหมน่ะแกมีคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่อยู่ในบ้าน
เอา อันนี้
อย่างเห็นไหมดูดิ
เออ เราไม่ ได้นินทาเขานะ
เหมือนแกอยู่คนเดียวอ่ะพี่แก ก็ไม่อะไรกับใครเลยนานๆทีเวลา
ชีวิตเขาว่าสละแล้ว
เห็นป่ะดูดิ แต่แกจะชอบทำ
โอ้ย
Garten อะไรของแกนะ
แต่ Garten ฟ้างมากเลยนะเนี่ยยาวจากบ้านโน้นเนี่ย
จ้ะ Garten ยาวยาวไปถึงนู่นเลยนะ
โอ้ยเนี่ย ชีวิตปลดเกษียณนี่ถ้าได้อย่างนี้นะบ้านหลังหนึ่ง
เนี่ย
ริมแม่น้ำดูดิ มี Garten เอ้ยแต่เขาปลูกผักได้ไหมเนี่ยเขาเคยปลูกผักไหม
หนูก็ไม่เห็นเขาทำอะไรเลยพี่
เฮ้ยแต่ที่เขากว้างมากเลยนะเลย
ที่เขากว้างมากใช่
เนี่ยตัวเอง แต่มันไม่ก็ถ้าเราเดินไปมันไม่ใช่หลังเดียวนะตัวเองอันนู้นก็อยู่ริมไหม
เขาเรียก Hütte ไอเนี่ย Hütte ของ Kleiner Garten
เนี่ยแต่อันนี้มันก็มีบ้านผักเนี่ยเห็นป่ะ
จ้าบ้านผักนั่นแหละ
บ้านเขานั่นแหละตัวเอง
ก็บ้านก็คือ Hütte ของเขาหมดเลยหนูก็เห็นเขาทำอะไรของเขาอยู่ก็นุ่งก็นิ่ง
เออ ใช่ อ๋อดีจัง
เวลาเดินมาน่ะเห็นแกอยู่ของแกคนเดียวก็นุ่งก็นิ่งอะไรของแกทำ
อ่า มีความสุขนะเนี่ย
เฮ้ยแต่แกขยันมากเลยนะพี่ดูดิแกไปของแกเรื่อยๆเลยนะ
ถ้าทำคนเดียวได้เนี่ยโห
นะคะ
แล้วเนี่ยดูดิเขาจะมีตัวเองอันเนี้ยมันไม่
แต่ฝั่งตรงนู้นนะไม่ใช่ของเขาแล้วอันนั้นอะฝั่งคนอื่น
แค่นี้นะพี่ว่าเห็นไหม
จ้ะ ของเขาแค่นี้แต่อันนั้นอะเป็นของคนอื่นของนักบาง
อืม ใช่ของเพื่อนบ้านนั่นแหละ
เนี่ย
อุ้ยแสดงว่าถ้าใครมาได้ทำเลปลูกบ้านปลูกอะไรตรงเนี้ยริมน้ำเนี่ยนะ
แต่เขาไม่ให้ปลูกบ้าน
แต่ก็บ้านนั้นไงปลูกไปแล้ว
แต่ตรงเนี้ยปลูกไม่ได้
แต่เดี๋ยวเราดูต่อไปที่มันจะมีอีกไหม
หนูว่ายากต้องไปขอไอเนี่ยกับสตัด
ข้างหน้า นะ อืม
การปลูกบ้านนะไม่ใช่ง่ายๆนะพี่
แต่ว่าอันนี้มันจะ
แต่ Hütte เนี่ยที่ว่าไอ้บ้านสวนอะได้
อันนี้ก็จะต่อไปนี่ก็คือจะไม่เป็นบ้านแล้วจะเป็นบ้านสวนอะคือเอาไว้เวลาหน้าร้อนเขาก็จะมาสังสรรค์
อืม
ปิ้งย่างกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่อันนี้หนูไม่ค่อยเคยเห็นมีคนเลย
แต่ตรงนี้มันรกนะตัวเองน่าไม่น่าจะคนนะน่าจะปล่อยแล้วล่ะ
บ้านหลังเนี้ย
เจ้าของน่าจะปล่อยแล้วล่ะ เพราะว่า
น่าจะ
นะ
ให้คนมาเช่าหรือว่าขายเนาะ
คือไม่มีคนมาทำอะไรเลยป่ารกมากตรงนี้
หรือไปถามลุงเมื่อกี้พี่
เขาจะคุยกับเราไหมล่ะ
ว่าเนี่ย
<laughs> แล้วเขา นะนี่เราทางเราก็จะเดินลงไปไหนกันเนี่ยน้ำทิพย์
เออไปนั่นแหละ
เมื่อกี้รถ
ฮะ
ใต้สันบานอ๋อมันผ่าน
เนี่ยสตาร์ทขึ้นมาอยู่ตรงนั้น
มันผ่านตรงนี้
เนี่ยมันก็ผ่านขึ้นไปนี่นะพี่
อืม เราก็เดินดูวันนี้ก็พามาเดินอุ้ยแดดออกแล้วตัวเอง นี่พระอาทิตย์มาแล้ว เห็นไหม เดินจนพระอาทิตย์ออกแล้วเนี่ย
ก็แดดหุบๆออก
ตอนแรกพี่คิดว่าพระอาทิตย์แค่ถึงบ่าย 2นะ
ตรง
ดูใน
นู้นก็บ้านสวนเห็นป่ะที่ว่าเราไปปิกนิกกับปูเป้อะแถบนู้นอะแถบนู้นจ้ะแถบนู้นจ้ะ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะมากันบ่อยๆอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะตัวเอง
อืม
มันทำให้เพิ่มพลังชีวิตนะ
ใช่ มาเดินเล่นชมบรรยากาศ
นะ มีกิจกรรมอะไรต้องเยอะแยะอาจจะเอาข้าวมากินกัน
แต่ ถ้าหน้าร้อนจะดีกว่านะพี่นะ
ใช่ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่กันได้นานเป็นชั่วโมงนะ แต่ว่าเราต้องมีทั้งหมวกทั้งถุงมือนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สบาย
เออ จะเออใช่ใช่
เนี่ยดูดิขึ้นไปข้างบน
เมื่อตอนที่หิมะออกอะน่ะหนูจะชวนพี่ไปตรงนู้นนะที่ว่าจะไปเล่น
เสียดายนะ
ไหลลงมา
จองปีหน้าปีหน้ามาแน่ตัวเอง
โอ้
เอาไว้ปีหน้า
เด็กๆอะมันไปเล่นกันเยอะแยะ
นะ
<laughs>
เรามีอันนั้นแล้วนี่เรามีไอตัว
เนี่ย ที่ลื่น
เออ
อุ้ยหนูมีแบบเป็นม้านั่งเป็นไม้อ่ะ
นั่นแหละดีสนุกดีแต่ว่า ถ้าเราจะไป ปีหน้าไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีพลังเยอะเราอาจจะได้ไปเรียนสกีก็ได้
เออน่ะหนูอยากไปมาก
ก็อยากไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนมันปีนี้เรายังไม่พร้อม
เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วได้อยู่แต่ก็ถือว่ายังไม่เก่ง
อ่า
แต่เราต้องไปหัดอีกเนี่ยพี่เพราะว่าเรายังไม่เก่งแล้วเราจะไปเล่นเหมือนอย่างคนนั้นไม่ได้ดูดิสวยไหม
ใช่ ใช่ อะไรคะ
นี่ไงข้างบนอะสวยเนาะ
สวย สวยมากวิวสวย ดูดูดูคนนั้นดิเขาไม่มียักษ์เก็ตขาสั้นเองนะตัวเอง
โห
เห็นไหมผู้ชาย
หนาวนะน่ะ
อืม เขาคนที่นี่ไงเขาก็เหมือนอาจจะเขาไม่ได้เดินไกลเหมือนเราก็ได้
เนี่ยดูดิบ้านสวนตลอดแนวเลยพี่เพน
อืม ตัวเองต้องมาสอบถามตัวเองต้องมีเพื่อนบ้านอยู่ที่นี่ถ้าตัวเองจะเอาบ้านสวนน่ะ
เออหนูถามแล้ว
อืม ถามแล้วไง
มีคนรออยู่เต็มเลยนั่นหมายความว่าเราอะอยู่คนที่เท่าไหร่ล่ะ
ใช่ไหม
กว่าเราจะได้
อ๋อใช่ใช่ถ้าตัวเองไม่มีอันเพื่อนบ้านหรืออะไรเงี้ย ตัวเองก็จะ ได้ยาก
ตอนแรกเขาจะให้หนูแล้วพอคุยไปคุยมา มันเบี้ยว มันไปให้ญาติพี่น้องมันเอง
อ่า อ๋อ
อืม
ก็คือแพงไหมราคาแถวไหน
คุย 3,500
อุ้ยแต่ว่าอุปกรณ์ครบใช่ไหม
ก็มีบ้านสวนเนี่ยไอ้พืชเฉยอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ย
ของพี่นั่นแค่1,500เองนะ
เหรอ
อืมแต่ว่าบ้านไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อ
แต่ว่าปีนี้แฟนพี่ว่าจะเชิญผู้หญิงไทยไปอยู่นะพี่ก็คิดว่าหวังว่าคงจะได้ไป
เหรอ เนี่ยเห็นป่ะ พอเราข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยตรงนู้นถ้าเราเดินขึ้นไปนู้นก็มีป่ากระเทียมอีกนะไปฝั่งนู้นนะมีป่ากระเทียมอีกนะ
อา
ป่ากระเทียมแล้วก็ต้น
อ๋อพี่ก็คุ้นๆอยู่นะเนี่ย
เนี่ยถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยก็ตรงที่เราจะไปย่างบาร์บีคิว
อืมใช่ เออเออที่บอกว่าแล้วก็ย้ายที่เราไปใช่ไหม
เนี่ย ใช่ใช่ เนี่ยเราก็ไปตรงนี้ไง
อืม
ถ้าไปตรงนี้คือกลับบ้าน หนูก็กลับบ้านหนูแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าหนูไม่มีแบตเตอรี่แล้ว
ก็จะเอาของพี่ไหมล่ะ
ก็มาเดินชมแม่น้ำ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เราก็ เดินมาอะไรเราจะไปตรงไหนกันต่อเนี่ยนะแม่น้ำทิพย์จะพาพี่ไปไหน
ไม่ใจแล้วไอ้นี่ลุยวะ <laughs> ลุย
ดึงแน่นๆหน่อย เดี๋ยวข้างหน้านี้ก็จะเป็นแม่น้ำโด
เฮ้ยอะไร พี่เพชร
เนา
โอ้ย ตกใจ
ตกใจ
ทำไมพี่ไม่ถ่าย
ไหนดูดิ หันตัวนี้อะไร
มันหลุด
แล้วข้าหลุดตกใจ
เสียบ
รถข้างบนก็มารถ
ตายแล้วพี่เพน
ดีนะอะไรไม่ตกลงไป
เออตายแล้วไม่ก็
เออแม่น้ำทิพย์ทำให้พี่ตกใจไปด้วย
เออหนูก็ตกใจเหมือนกันแหละ
สะพายสะพายตะกร้าเขาซะจนหูหลุดเลย
ทำไงเนี่ย
หลุดไหม มันพี่ไม่ได้ทำนะ หนูเปล่านะ
มันหลุดเองพี่มันเรื่องปกติเพราะว่าดูดิ
อ๋อโอเคแต่ว่าพี่เป็นคนถือไงก็เลยตกใจ อ่ะสัมภาษณ์ต่อยังไงเราจะไปไหนกันข้างหน้า
เออ ขึ้นมา
ติดไฟแดงแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวเราข้ามไฟแดงไปแล้วเราก็จะไป
เจอเกาะเหรอ
ใช่เราจะไปเกาะ
เกาะอะไรตัวเอง
<laughs> เกาะอะไร
ฮะ เกาะภูเก็ตหรือว่าเกาะอะไรอินเซน ทะเลเกาะกลางทะเลหรือว่าเกาะทะเลสาบอะไร
เกาะทะเลสาบเหรอเกาะแม่น้ำ
แม่น้ำโดนเหา
โดเหนาเนี่ยเหรอ
เราก็จะเดินอ้อมอ้อมนะคะวันนี้ ไฟแดงไฟแดง จะผ่าไฟแดงไหม
พาเพื่อนๆชมบรรยากาศแม่น้ำโดเนาเนาะ
อ่าฮะ ก็จะรอ เอาแล้วค่ะรถจอด เดี๋ยวรอนะคะรถจอดแล้วนะคะแต่ว่า ไฟก็ยังไม่เขียว
เขียวแล้วเขียว
ไป ลุย
นี่เห็นไหมเขาวิ่งด้วยเราก็เข็นลูกด้วย
คน
เท่ไหม
เท่นะคะคนที่นี่เขาก็จะพาลูกเดิน
ชิดซ้ายเลยชิดซ้าย
นะคะแม่น้ำทิพย์จะไปกะพาไปเกาะ
ไปเกาะ
ลันเหนา
อะไรล้านเหนา
เขาอ่านว่าอะไรตัวเอง
ร้านเกเหนาร้านเกเหนา
ลันเกนเหนา
ถ้าเราไปตรงนู้นแต่ทีนี้เราไม่ได้ไปนู่นไงนี่เรามานี่
นี่ตรงนี้ถ้าหน้าร้อนเราจะมาปิ้งย่างตรงนี้ได้
ใช่
เนี่ยมันเหมือนทะเลสาบหรือเกาะอะไรเลยอ่ะ ฮะ สวยมากเลยตัวเอง
เนี่ยแล้วพี่ไปเดินไปตรงนู้นเลยนะ
เหรอ
พี่จะได้วิวที่สวยมากเชื่อหนูเดินไปดิ
ไปเหรอบ๊ายบาย
นะ
เจอกันคลิปหน้า เราแยกกันตรงนี้ใช่ไหม
อุ้ยหนูว่าหนูเอาไอ้นี่มาอยู่ที่เราต้องมีมา
นี่นะคะเราก็มาชมบรรยากาศ โอ้ยแม่น้ำ โจ้เหนานะคะ